ภูริยะพรชัยกุล บริษัท P2Y แฟชั่นจำกัดอนุโมทนา
ไป
สาธุ แกงแถลง เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยกลายเป็นแถลงไปแล้วแถลงว่าภูเก็ตสิเนาะ อันนู้นภูเก็ตั
คร บสวัสดีครับวันนี้มาสร้างบารมีนะครับ
ไป ทั่วโลกแล้ว
มา
นี่เนี่ย
ถวาย
ยืนตรงนี้เลย อ้าวอีกทีนะหลวงพี่
ภัตตาหาร พระภิกษุ
อำเภอแถลงนะไม่ใช่
ธรรมยาตรานะครับ
แกงนะ โอ้ยมีคนมายืนอะไรยองใช่ไหมโอเค
1,140 รูปนะครับข้าวสวยนะครับ
ถ้าไม่ระยองนี่ไม่ใช่แล้ว
มีหลายเมนูเลยนะครับ
โอเคนะครับรายการภัตตาหารประจำวันพฤหัสที่
ผัดบรอกโคลีหมูกรอบนะครับ
25 มกราคม 2567วันพระขึ้น15ค่ำเดือน 2 อนุสรณ์สถานบางปลา
วุ้นเป็ดด้วย วุ้นเป็ด
สถานที่เผยแผ่ธรรมครั้งแรกของหลวงปู่ถวายกุ้งทอดเกลือน้ำจิ้มซีฟู้ด น้อมถวายโดยหลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยท่านเจ้าคุณอาทรปริยจิตสำนักปฏิบัติธรรมพระไปจำนง
ก
และเทีย็นจักรวัฒน์จักรพรรดิอำเภอแกลง
กุ้งเสียบผักสด
1991คุณศักดิ์นรงค์คุณสมใจสุริยะพรชัยคุณบริษัท P2Y แฟชั่นจำกัดอนุโมทนา สาธุ ต่อคิวนะต่อคิวอันนี้มาทุกวัน
ไข่ต้มยางมะตูม
มาทุกวัน ก็มาทุกยัง
ก็
นั่น
ธัญพืชสุขภาพนะครับ
ทางนู้นดิ ทางนู้นดิ ใครเป็นเจ้าภาพมาถือด้วย อ้าวเมนูนี้ก็ถวายทุกวันนะครับแต่วันนี้วันพฤหัสที่ 15 มกราคม 2561 วันพระที่15ค่ำเดือน 2 ครับอนุสรณ์สถานบางปลานะครับบางปลา
พระท่านก็เริ่มเข้ามาที่ลา
สถานที่เผยแผ่ธรรมแรกนะครับถวายเม็ดมะม่วงสวรรค์ถวายทุกวันอัศจรรย์อัศจรรย์สันหวัง
ยอาหารแล้วนะครับเตรียมตัวนะครับ
บูชาธรรมหาปุญญาจารย์โดยพระวัชรินทร์ณรินโทพระมหา
เดี๋ยวท่าน รับอาหารเสร็จฉันเสร็จเดี๋ยวท่านก็จะไปบิณฑบาตนะครับ
นภดลคัมภีระธัมโมพระวิชัยสิริชโยครอบครัวเสนาครอบครัวศรีประเสริฐยิ่งพร้อมคณะญาติมิตรอนุโมทนา สาธุ เมนูต่อไป
อ๋อไม่เป็นไรครับอาจารย์
ข้าวหมูแดง
ครับ
ข้าวหมูแดงใช่ไหม
<laughs> ครับได้ครับ
พร้อมนะครับภัตตาหารรายการประจำวันพฤหัสที่ 25 มกราคม 2517 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 อนุสรณ์สถานบางปลาอนุสรณ์สถานลำดับที่ 5 นะครับสถานที่เผยแผ่ธรรมครั้งแรกถวายข้าวหมูแดงหมูกรอบน้อมถวายโดย แม่นิพากาญจนะและครอบครัวแม่สวนีพันครุฑและครอบครัวอนุโมทนา สา ธุ ต่อไป ครัวซองมินิล่ะ รายการต่อไปนะครับประจำ วันพฤหัส บันทึกไปครับเมนูนี้ บันทึกนะอันนี้เนาะบันทึกโอเค นะครับ เมนูต่อไปนะครับประจำวันพฤหัสที่15 มกราคม 2517 นะครับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 ณ อนุสรณ์สถานบางปลาลำดับที่ 5 สถานที่เผยแผ่ธรรมครั้งแรกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่นะครับถวายครัวซองมินิโยมปลื้มปีติสุขใจเหลือหลายพระธรรมยาตราเข้าถึงธรรมแสนจะง่ายดายเป็นอัศจรรย์ ถวายโดยการบูชาธรรมหลวงปู่พระพุทธานันท์พระธรรมโยพระอาจารย์จันทร์ผลนกยูง บูชาธรรมโดยคุณ
นะครับ
จินตนา
เบิกบานในบุญนะครับ
คุณ อด็อกเตอร์
เบิกบานในบุญศึกษาด้วยกันทุกคนเลย
แพทย์หญิงจินตนา เค ว
โครงการธรรมยาตราปีที่ 12 นะครับ เมื่อให้ความเจริญแก่ผู้มหาแล้ว ความเจริญก็หันเข้าสู่ตัวเรา หรือว่า พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับ
มีคนวีแกนอย่าลืมนะถ้ามีวีแกนก็ส่งมานี่เลยครับ ถ้าวีแกนก็ส่งมา ลองดูกันนะ ปีกลางไก่ทอดเกลือ นะครับ กันหมดเลยนะครับ
ชื่นใจนะผู้คนสร้างมหาทานบารมีด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญกันนะครับ
เกลือ เราเรียนกันมา เอาละครับรายการภัตตาหาร ประจำวันพฤหัสที่ 15 มกราคม 2567 วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 ณ อนุสรณ์สถานบางปลาสถานที่เผยแผ่ธรรมครั้งแรกของพระเดชพระคุณหลวงปู่เมนูปีกกลางไก่ทอดเกลือน้อมถวายโดย คุณระมิดาสิริพรธนพัฒน์คุณธีรวัฒน์คุณพิญญดา
โอเคนะครับเอาบรรยากาศมาฝาก